สมุดฉีกน่ารักมากค่ะทุกคน เรานะคะไปซื้อสมุดฉีกมาค่ะ ลายน้องหมีน่ารักมาก เราจะเอาให้ดูทุกคน เนี่ยทุกคนน้องน่ารักมากเลยอะแต่ละอันดูดิ อันนี้จะเป็นแบบเป็นเหมือนปฏิทินอะทุกคน เอาไว้จดว่าเราจะทำอะไรวันไหนบ้างเงี้ย แล้วก็มีแบบว่า เนี่ยไดอารี่ไว้จดว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรบ้างอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย to do list อะทุกคนว่าเอ้ยฉันมีอะไรจะทำบ้างอะไรเงี้ยเอาไว้จดอะทุกคนน้องน่ารักมาก ดูดิเฮ้ยแล้วแบบเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูข้างใน นี่เขาก็จะเป็นสมุดฉีกแบบนี้ใช่ปะ เนี่ยน่ารักมากค่ะทุกคนเอาไว้จดอะไรที่เราอยากจดแล้วก็ใดๆเลยคือเดี๋ยวเรานะคะอีกช่องนึงเราจะเริ่มทำการขายหนังสือเป็นเล่มละก็คือหนังสือของเรา อะไรประมาณนี้เดี๋ยวนะ เนี่ย Vampire Diary อย่างเงี้ยเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาจัดโปรโมชั่นให้กับทุกคนนะคะหน้าปกเขาก็จะ225 บาทใช่ปะแต่ว่าเพื่อนๆจะได้ซื้อในราคาที่กรุบกริบมากแล้วเราก็จะมีความแบบว่าแถม Post-it อะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะเราก็อาจจะจะไปแถมเอาไปแถมบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็เราซื้อมาแบบเยอะนะแล้วก็เดี๋ยว มีอีกหลายอย่างเลยที่เราจะเอาไปแถมเป็นของแถมหนังสือของเราแล้วก็แบบซื้อมาทุกคนน่ารักมากเดี๋ยวก็จะแบ่งปันความน่ารักไปให้กับทุกๆคนนะคะแต่ว่าถ้าใครนะคะสนใจแบบว่าอยากซื้อหนังสือเราก็เดี๋ยวไปตามซื้อกันได้แต่ว่าถ้าใครสนใจ Post-it นี้นะคะเดี๋ยวถ้าเราหาพิกัดแปะให้ได้เดี๋ยวเราจะแปะเอาไว้ให้นะเผื่อว่าเพื่อนๆจะอยากแบบอยากได้เป็นเล่มไปใช้กันเนาะก็ตามไปซื้อกันได้ค่ะ